สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CctvBangkok Channel ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่อง DVR รุ่นใหม่ล่าสุดจาก KENPRO นะครับ นั่นคือ KP-1004R2 นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถรองรับกล้องอนาล็อกปกติ HD CVI TVI และ IP ครับ เครื่องรุ่นนี้สามารถใช้ร่วมงานกับ Analog IP ได้เลยครับ ไม่ต้องแยกระบบการทำงานครับ นั้นเรามาดูตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ลักษณะตัวเครื่องจะเป็น อย่างนี้ครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ออกแบบเพื่อให้การใช้งานง่ายนะครับผม เครื่องรุ่นนี้สามารถรองรับ ฮาร์ดดิสก์ 4 เท 1 ลูกนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่โต อันนี้คือด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีพอร์ตมอนิเตอร์นั่นคือ HD MI แล้วก็ VGA ครับ แล้วก็สามารถต่อไมค์ได้ถึง 4 ตัวครับ ตาม channel กล้องเลยครับผม มีช่องพอร์ต LAN USB แล้วก็ DC เสียบไฟเข้าเลี้ยงเครื่องครับ แล้วก็พอร์ตเอาไว้เสียบกล้องนะครับผม นี่ครับลักษณะเครื่อง มีขนาดเล็กกว่าเครื่อง DVD ปกติทั่วไป นะครับ ต่อไปเราจะดูฟีเจอร์ผ่าน เว็บเบราว์เซอร์กันนะครับผม อันนี้คือฟีเจอร์ของตัวกล้องใหม่นะครับผม ผมขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ใส่ username password ครับ กด login ครับ อันนี้คือฟีเจอร์ทั่วไปสำหรับผ่าน network นะครับผม จะมีหัวข้อ playback มี log มี device config local config แล้วก็ log out ครับผม นั่นดูการหัวข้อการ config ตัวเครื่องก่อนนะครับ เมนูการใช้งานผ่าน network ค่อนข้างง่ายนะครับ ละเอียดสีสันสดใสครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผม นี่คือหัวข้อ Playback นะครับ สามารถ เลือกข้อมูลแบบไหนนะครับ เริ่มวันเริ่มวันหยุดนะครับผม แล้วก็ Channel ที่จะการเลือกดูนะครับ ส่วน log คือข้อมูลที่ผ่านการใช้งานจากเครื่องนะครับผม Local ก็คือการตั้งส่วน ต่อขยายออกไปนะครับ ส่วน Log out นี่คือ Log out ออกมาจากตัวเครื่องนะครับผม ส่วนแอปในการใช้งานกับเครื่องรุ่นนี้นะครับผม จะเป็นแอป ตัวนี้ครับ นี่ครับ XEYE ครับ ตัวนี้ครับ ใช้งานกับเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับผม จะเป็น XMEYE นะครับ ส่วนนี้นะผมรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ